สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราจะมารีวิวรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว V โฟร์ Wheel Auto นะครับ Auto โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้ อ่า ก่อนชมนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับ เทิร์นมานะครับผม ได้เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ ด้านหน้านะครับผมก็ตามสภาพเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ซื้อเข้ามานะครับ สภาพนี้เลยนะครับ วันนี้รีบมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ปีศูนย์เจ็ดนะครับผม สภาพน่าใช้มากนะครับ ตัวนี้ นี่ ยางนะครับ แม็กอลอยศูนย์นะครับผม ตัวนี้ นี่กระจกมองข้างนะครับ คิ้วกันศาสตร์เดิมๆเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ มาแบบสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็มีสติกเกอร์นะครับ TOYOTA FORTUNER ตัว V นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ V นะครับ เซ็นเซอร์ถอยนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ ครับผม น่าใช้มากนะครับคันนี้ เรามาไล่ดูด้านข้างนะครับ คานบนที่จับด้านนี้ สภาพรถสวยมากเลยนะครับคันนี้ ดูแล้วน่าใช้มากนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับผม มา คันนี้นะครับผม ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ